เราจะแชร์
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ มาพบกับคุณครูฟิล์ม วันนี้ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัด เรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 9 เปิดมาหน้าที่ 9 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์จากห้องในบ้านนะคะ เรามาดูการให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสมาชิกในครอบครัว กับภาพห้องในบ้านที่สัมพันธ์กันนะคะ ภาพที่ 1ง่วงนอนจังเลย ง่วงนอนจังเลยไปดูซิคนง่วงนอนเขาจะต้องไปอยู่ที่ห้องไหนคะ คนที่ง่วงนอนจะต้องไปอยู่ที่ โยงไปหาห้องนอนเลย ต่อไป ภาพต่อไปนะคะ เป็นคุณตา ไปดูโทรทัศน์ดีกว่า ไปดูโทรทัศน์อยู่ห้องไหนเอ่ย ห้องไหนนะดูโทรทัศน์ เป็นห้องนั่งเล่นโยงไปเลยค่ะ ต่อไป คุณพ่อไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำจะต้องโยงไปไหนเอ่ย โยงไปหาห้องน้ำโยงไปเลย ต่อไป คุณแม่ไปทำกับข้าวดีกว่า จะต้องโยงไปทำกับข้าว โอเคค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆ ปิดวิชาเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กลงแล้ว หยิบวิชาเด็กเก่งวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดไปหน้าที่ 15 ค่ะเด็กๆ เปิดมาหน้าที่ 15 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของเล่นของใช้นะคะ ให้เด็กๆ ช่องที่ 1 จะให้เด็กๆวาดภาพของเล่นที่เด็กๆพบเห็น ให้หาดูภายในบ้านแล้วกันนะคะเด็กๆ ดูภายในบ้านของเด็กๆ ของเล่นที่เด็กๆพบเจอ คือของเล่นอะไรแล้วให้วาดลงไป ภาพช่องที่ 2 จะเป็นวาดภาพของใช้ที่เด็กๆพบเห็น เด็กๆเจออะไรให้เด็กๆวาดลงไปนะคะครูฟิล์มมองหาของเล่นในห้องเรียน ครูฟิล์มเจอลูกโป่งครูฟิล์มจะวาดลูกโป่งลงไป ภาพต่อไปครูฟิล์มจะหาของใช้ ดูก่อนมองหาของใช้ก่อน มีอะไรบ้างนะของใช้ ครูฟิล์มเจอจาน จานในห้องเรียนครูฟิล์มว่าจาน เรียบร้อยแล้ว มีถ้วยด้วย มีถ้วยด้วยนะคะ โอเค เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราก็ มาดู ภาพนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพการดูแลรักษาสิ่งของที่ถูกต้อง ดูแลสิ่งของที่ถูกต้องมีตรงไหนบ้างนะ ภาพที่1ดูแลถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเก็บแก้วน้ำวางไว้ตามชั้นเรียงเป็นระเบียบ ให้เราระบายสีนะคะ ให้เด็กๆระบายสีไปเลย มาดูภาพที่2 ภาพที่2 เขาอ่านหนังสือแล้วเขาเก็บถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องให้ก็ไม่ต้องระบายนะคะ ต่อไปเด็กผู้หญิง ภาพที่3 เด็กผู้หญิงเขากำลังเก็บตุ๊กตาขึ้นชั้น ดูแลถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง โอเค ถ้าถูกต้องก็ระบายให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 16 ให้ระบายสีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงมาดูกันนะคะ มีตรงไหนบ้างที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงค่ะ มีตรงไหนบ้างเอ่ย มีตรง น้ำตรงไหนที่บ้างที่มันขังอยู่ ตรงล้อรถ แล้วก็ โอ่ง แล้วก็ตรงไหนอีกคะ ตรงกระถางต้นไม้ตรงนี้ แล้วก็มีตรงขวดน้ำ ตรงไหนอีกเอ่ย ตรง กระถาง ตรงอ่างน้ำนะคะ แล้วก็มีตรงถังขยะก็อาจจะมียุงชุกชุมอยู่ อาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงก็ได้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีเลย เมื่อระบายสีเสร็จแล้วให้เด็กๆเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
So.